สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ บทบรรณาธิการของหนังสือพิมพ์แนวหน้านะครับฉบับวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนมกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ชื่อว่านักโทษชายทักษิณและแพทองธาร เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ แพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเนี่ย ได้ไปให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนญี่ปุ่นที่ชื่อว่านิเคอิเอเชีย เธอบอกว่าอย่างนี้ครับ เธอบอกว่าพ่อของเธอเนี่ยป่วยแต่คงไม่ตาย แล้วเธอก็บอกอีกว่าเธอเนี่ยพาลูกไปเยี่ยมนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเป็นประจำทุกสัปดาห์ สัปดาห์ละสองครั้งคำถามคือว่าแพทองธารไปเยี่ยมนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรไปที่ไหนครับ ไปที่โรงพยาบาลตำรวจจริงๆเลยครับ แน่ใจเหรอครับว่าใช่ ปัญหาคือแพทองธารเนี่ยไปเยี่ยมนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณจริงๆหรือ และก็ต้องถามย้ำว่าไปเยี่ยมมาเมื่อไหร่ไปวันไหนหากไปจริงทำไมนักข่าวที่ไปรอทำข่าวที่โรงพยาบาลตำรวจไม่เคยได้ภาพของแพทองธารพาลูกไปเยี่ยมนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเลย คำถามต่อมาครับ เป็นคำถามที่ว่านักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเนี่ยป่วยเป็นโรคอะไรครับ เพราะไม่มีหมอรายใดของโรงพยาบาลตำรวจตอบคำถามเรื่องอาการป่วยของนักโทษแม้จะอ้างว่านักโทษเด็ดขาดชายทักษิณป่วยหนักจนต้องรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลตำรวจยาวนานกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบวันแล้วก็ตาม น่าประหลาดใจมากครับ น่าประหลาดใจมาก ที่แพทองธารเนี่ยไปให้สัมภาษณ์กับสื่อของญี่ปุ่นเรื่องพ่อของเธอเนี่ยป่วยอยู่ แต่กลับไม่เคยพบเห็นเลยนะครับว่าแพทองธารให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนไทยเรื่องอาการป่วยของนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรคนนี้ อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับแพทองธาร ยังให้สัมภาษณ์กับสื่อญี่ปุ่นด้วยว่ายังไม่สามารถร่วมรัฐบาลกับพรรคก้าวไกลได้เพราะว่าคิดไม่ตรงกันเรื่องมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง แต่คำถามนี่คือแล้วแพทองธารจำได้ไหมครับ ว่าเคยให้สัมภาษณ์ว่ามีการใช้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองเป็นเครื่องมือทางการเมือง แล้วก็มีการฟ้องร้องคดีหนึ่งร้อยสิบสองค่อนข้างมากจนถึงขนาดที่ว่าต้องการให้นำเรื่องมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยไปหาข้อสรุปในสภา และต้องจำกัดให้ได้ว่าใครจะเป็นคนฟ้องร้องคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง นั่นแสดงว่าแพทองธารเนี่ยเคยพูดว่าต้องนำประเด็นมาตราหนึ่งร้อยสิบสองไปหารือในสภาและทำไมวันนี้ วันนี้เมื่อแพทองธารให้สัมภาษณ์กับนิเคอิเอเชียเนี่ยถึงได้อ้างบอกว่าไม่สามารถร่วมเป็นรัฐบาลกับก้าวไกลได้ เพราะติดเรื่องมาตราหนึ่งร้อยสิบสองที่คิดไม่เหมือนกัน ทั้งๆที่พรรคก้าวไกลกับแพทองธารเนี่ยพูดเรื่องมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนื้อหานี่แทบไม่ต่างกันเลยนะครับ หรือว่าความคิดเรื่องมาตราหนึ่งร้อยสิบสองของแพทองธารในวันนั้น จะแตกต่างไปจากความคิด ในวันนี้หลังจากที่ได้รับตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทยแล้วหรือเปล่า แต่คำถามก็คือว่าแล้วมันจริงเหรอครับที่ว่าแพทองธารในฐานะที่เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเนี่ย มีความเห็นเรื่องมาตราหนึ่งร้อยสิบสองไม่ตรงกันหรือสอดคล้องกับพรรคก้าวไกลโดยเฉพาะประเด็นการล้มล้างหรือยกเลิกมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับคนที่ติดตามประเด็นของนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรว่ายังอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจหรือไม่เนี่ยนะครับ ก็น่าจะได้รับคำตอบจากที่แพทองธารให้สัมภาษณ์กับนิเคอิเอเชียไปแล้วนะครับ ที่เธอบอกว่าเธอพาลูกไปหานักโทษเด็ดขาดชายทักษิณทุกสัปดาห์ สัปดาห์ละสองครั้ง ครั้งละครึ่งชั่วโมงแต่เรื่องนี้เราไม่เคยได้ยินแพทองธารให้สัมภาษณ์กับสื่อไทยแต่ประการใดนี่คือความประหลาดที่ออกมาจากปากของแพทองธาร ถ้าหากว่านักข่าวไทยได้ยินหรือได้อ่านบทสัมภาษณ์ที่แพทองธารบอกกับนิเคอิเรื่องการพาลูกไปพบกับนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณเป็นประจำทุกสัปดาห์เนี่ยนะครับ นักข่าวไทยก็น่าจะไปสอบถามเรื่องนี้กับแพทองธารเอาให้ชัดเลยครับไปเยี่ยมมาเมื่อไหร่ ไปเยี่ยมที่ไหนไปยังไง ทำไมถึงไม่มีนักข่าวรายใดพบเห็นเลยทั้งๆที่มีนักข่าวเป็นจำนวนไม่น้อยนะครับแวะเวียนไปเฝ้าสังเกตการอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจเป็นประจำ คำถามคือว่าแพทองธารเนี่ยใช้วิธีการล่องหนหายตัวไปเยี่ยมนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรหรือยังไงครับ หากไปเยี่ยมจริงๆเนี่ยมีหลักฐานการขออนุญาตเข้าเยี่ยมตามระเบียบของกรมราชทัณฑ์หรือเปล่า หรือว่ากรมราชทัณฑ์ยุคนี้เนี่ยอนุญาตให้นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรไปอยู่ที่ไหนก็ได้ แล้วยังอนุญาตให้ใครต่อใครเนี่ยเข้าไปหาไปพบนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรได้โดยที่ไม่ต้องลงบันทึกการเข้าเยี่ยมนักโทษอย่างนั้นไหมครับ แพทองธารให้สัมภาษณ์ เธอบอกว่าการเมืองไทยต้องก้าวต่อไปข้างหน้า แต่พฤติกรรมการเมืองของแพทองธารเนี่ยไม่ได้บ่งบอกเลยแม้แต่น้อยนะครับว่าตัวเธอเนี่ยก้าวไปข้างหน้าตามคำให้สัมภาษณ์หรือไม่ เพราะว่าตัวของแพทองธารยังแสดงให้สาธารณชนเห็นอย่างชัดเจนนะครับว่าตัวของเธอกับพรรคเพื่อไทยเนี่ยยังอยู่ในอานัตของนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตร วิญญูชน ยังเฝ้ามองอยู่นะครับ เดือนกุมภาพันธ์นี้แหละครับนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรจะแสดงบทบาททางการเมืองออกมาอย่างไร จะแสดงบทป่วยต่อไปเรื่อยๆหรือว่าจะเล่นบทหายป่วยเป็นปลิดทิ้งหรือเปล่าเมื่อได้รับอภิสิทธิ์ให้เป็นนักโทษที่ไม่ต้องติดคุกเลยแม้แต่วันเดียว เรามารอดูกัน รอดูกันนะครับว่านักโทษเด็ดขาดชายทักษิณกับลูกสาวคนเล็กเนี่ยจะเล่นบทอะไรกับการเมืองไทยแต่ที่แน่ๆคือการเมืองไทยในยุคนี้ไม่สามารถที่จะก้าวข้ามนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรไปได้เพราะนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรยังมีอิทธิพลอยู่เหนือพรรคเพื่อไทยอย่างเบ็ดเสร็จยังไงล่ะครับ